สวัสดีครับ ผมน้องสแกนครับ ในปัจจุบัน Digital Transformation ก่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรม ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีและนวัตกรรม โลกของเราได้ผ่านยุคอุตสาหกรรมต่างๆ มาแล้วกว่า สี่ ยุค ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง สี่จุดศูนย์ ในปัจจุบัน วิวัฒนาการของอุตสาหกรรมที่ผ่านมานั้น มีความเป็นมาอย่างไร น้องสแกนจะพาทุกท่านไปรับชม และเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ อุตสาหกรรมยุค หนึ่งจุดศูนย์ หรือที่เราเรียกว่ายุค Mechanical Production เป็นยุคกำเนิดของเครื่องจักรกลไอน้ำ ในยุคสมัยนั้น เครื่องจักรกลถูกนำมาใช้ทดแทนกำลังจากสัตว์ ทำให้สามารถผลิตสินค้าต่างๆ เช่น สิ่งทอ ได้มากขึ้นกว่าเดิมถึง สาม เท่า และยังเชื่อมโยงระบบขนส่งเข้าด้วยกัน ทั้งรถไฟไอน้ำและเรือกลไฟ รื่น อุตสาหกรรมยุค สองจุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า Mass Production ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เกิดการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตอย่างมากมาย ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีการประดิษฐ์และพัฒนาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้สำเร็จ ทำให้สามารถผลิตสินค้าเพิ่มได้อย่างมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เฮนรี่ ฟอร์ด ได้คิดค้นระบบสายพานในการผลิตซึ่งสามารถผลิตรถยนต์ได้มากขึ้นหลายเท่าตัว อุตสาหกรรมยุค สามจุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า Automation ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การปฏิวัติอุตสาหกรรมส่งผลให้เกิดการพัฒนาต่อยอดระบบไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นในยุคนี้คือ คอมพิวเตอร์นั่นเอง คอมพิวเตอร์เครื่องแรกถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และนำมาใช้ในอุตสาหกรรมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อให้เกิดการผลิตแบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ถูกนำมาใช้ทำให้การผลิตดียิ่งขึ้น และลดต้นทุนในการผลิตลง อุตสาหกรรมยุค สี่จุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า Digitalization ในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน เป็นยุคที่คอมพิวเตอร์ทั้งหมดถูกเชื่อมต่อกัน Industry สี่จุดศูนย์ หรือ Smart Factory ทำให้ระบบการผลิต ระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ ถูกเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในรูปแบบ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที และเกิดการคิดค้นปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ และจักรกลเรียนรู้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิวัฒนาการอุตสาหกรรมยุค หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่สำคัญมากในยุคนี้ นั่นก็คืออุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทย จะมีความเป็นมาและน่าสนใจอย่างไร ตามผมมากันได้เลยครับ จากวัสดุธรรมชาติสู่บรรจุภัณฑ์อุตสาหกรรม ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บรรจุภัณฑ์อาหารถูกใช้ในช่วงงานเทศกาลหรือประเพณีสำคัญทางศาสนา โดยนิยมใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตอง ใบจาก มาเป็นภาชนะนั่นเองครับ ขวดแก้ว หลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เริ่มมีการขยายตัวของระบบอุตสาหกรรมในประเทศ รวมถึงเทคโนโลยีการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น อาทิเช่น น้ำอัดลมบรรจุขวดแก้ว พลาสติก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เทคโนโลยีปิโตรเคมีและพลาสติก ถูกนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย พลาสติกถือเป็นนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดจุดเปลี่ยนในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ของไทย ในเรื่องของอาหารการกินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กล่องกระดาษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีการพัฒนาอุตสาหกรรม ส่งผลไปถึงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ด้วยเช่นกันครับ กล่องกระดาษจึงเป็นตัวแปรสำคัญที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม เนื่องจากกล่องกระดาษมีความแข็งแรง ทนทาน สะดวกต่อการขนส่ง และเคลื่อนย้ายนั่นเองครับ โฟม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการพัฒนานำโฟม จากวัสดุป้องกันการกระแทกในพัสดุ มาต่อยอดเป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร เนื่องจากมีน้ำหนักเบาและราคาถูก โฟมจึงกลายมาเป็นบรรจุภัณฑ์ยอดนิยมที่สอดรับกับวิถีชีวิตอันเร่งรีบของคนเมือง กระดาษชานอ้อย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบัน เป็นยุคที่สังคมตื่นตัวต่อภาวะโลกร้อน เป็นที่มาของการใช้วัสดุสำหรับบรรจุภัณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด เช่น บรรจุภัณฑ์จากกระดาษชานอ้อยนั่นเองครับ ในอนาคต อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์จะไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับปกป้องสินค้าอีกต่อไป เพราะสังคมให้ความสำคัญกับการปกป้องโลกใบนี้ จึงต้องคิดค้นทุกวิธีเพื่อลดภาระให้กับโลก จนเกิดเป็น Circular Economy มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ความยั่งยืน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายครับ